นะครับก็ต้องขอโหลดขอสวัสดีทุกท่านทุกคนกันด้วยนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมไอซ์นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำงานวิชาสังคมนะครับก็แนะนำตัวได้ Photoshop นะครับ นี่เราก็จะมาทำงานอย่างที่พูดไปนะครับ ซึ่งถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขอประทานอภัยด้วยนั่นเองนะครับเพราะเราใช้หนังสืออ่านอันนี้จริงผมก็ใช้ Photoshop อ่านนั่นแหละ นะ ผมใช้แว่นผมใช้สายตาอ่าน <laughs> ภาษาไทยเนาะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศอินโดนีเซียกันนั่นเองนะครับก็ ถ้า ทำอะไรผิดก็ขอประทานอภัยนะ3 2 1 ไป นะครับประเทศ อินโดนีเซียแล้วก็มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในช่วงพุทธศตวรรษที่3คราวเดียวกับที่พระเจ้าอโศกมหาราช ได้ส่งสมณเถระและพระอุตตรเถระ เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแถบนี้ เรื่องราวของประเทศอินโดนีเซียปรากฏหลักฐานอย่างชัดเจน ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 เพราะได้เกิดอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ขึ้น คือ อาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งมีอิทธิพลครอบคลุมตั้งแต่ภาคใต้ของประเทศไทย ประเทศมาเลเซียและประเทศอินโดนีเซียทั้งหมด คนเยอะเนาะ ชาวอาณาจักรศรีวิชัยนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายานนะครับ และเชื่อว่าคงนับถือกันอย่างแพร่หลาย เพราะภายหลังได้ค้นพบหลักฐานที่เป็นโบราณวัตถุเป็นจำนวนมาก เช่นพระพิมพ์ดินดิบและรูปพระโพธิสัตว์ ซึ่งสร้างขึ้นตามคติความเชื่อของผู้นับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายาน มันติดติดขัดขัดนะพระพุทธศาสนานิกายมหายาน โดยเฉพาะหลักฐานการแสดงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา ในอาณาจักรศรีวิชัยที่สำคัญคือ พระมหาเจดีย์บุโรพุทโธหรือบรมพุทโธและพระวิหารเมนดุดอันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ตั้งอยู่ในกลาง ภาคกลางของเกาะชวาบอกแล้วเดี๋ยวอ่านผิด ประมาณกลางพุทธศตวรรษที่ 13 ได้เกิดราชวงศ์ที่เข้มแข็งขึ้น เป็นราชวงศ์หนึ่งที่มีชื่อว่า ราชวงศ์ไซเลน ทางภาคกลางของเกาะชวาต่อมาภายหลังราชวงศ์ไซเลนได้เข้ามามีอำนาจปกครอง ในอาณาจักรศรีวิชัย เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 15 บอกแล้วพูดผิดแล้วก็มีเสียงตุ๊กแกด้วยตุ๊กแก ทำไมต้องร้องตอนทำงานวะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อาณาจักรศรีวิชัย มันก็ลองตอบทำไมจิ้งจกฮะ ตบหัวทิ่มยัง ได้มีการติดต่อสัมพันธ์กับราชวงศ์ปาละแห่งแคว้นเบงกอล เอามาจิ้งจกกูวิ่งนะ และเมื่อจุดเริ่มต้นที่อาณาจักรศรีวิชัยได้ส่งพระ ภิกษุได้ไปศึกษา พระพุทธศาสนา ที่มหาวิทยาลัยนาลันทา ราชวงศ์ปาละก็ได้ส่งช่างฝีมือมาเผยแผ่พุทธศาสนาและศิลปะปาละด้วยนั่นเองนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนอย่างหนึ่งเนาะ โดยเฉพาะการสร้างพระพุทธรูปให้แก่ชาวศรีวิชัยได้เคารพสักการะกันด้วย ลาลาลา ในสมัยพุทธศตวรรษที่ 19 นะครับ พระพุทธศาสนาได้ถึงจุดเสื่อมลงเนื่องจากอะไรมาดูกัน เพราะการสูญเสียอำนาจของอาณาจักรศรีวิชัย และเกิดอาณาจักรมัชปาหิต ขึ้นมามีอำนาจแทนนะก็ กษัตริย์มัชปาหิตพระนามว่าระเด่นปาทา ทรงมีศรัทธาเลื่อมใสในศาสนาอิสลามเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่เนี่ยได้ประกาศห้ามให้มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอาณาจักรของพระองค์ และทรงยกย่องศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติกันเลยนั่นเองนะถือว่าเป็นการล้มล้างศาสนาที่ ถือว่ายิ่งใหญ่ครับสำหรับประเทศประเทศหนึ่งนะ อันเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแพร่กระจายศาสนาอิสลามไปยังเกาะต่างๆนะครับ ของประเทศอินโดนีเซียอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นการล้มล้างศาสนาที่ไวมาก และชาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่ก็ได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ด้วยเหตุนี้เนื้อหาเราจึงมีน้อยครับ ภายใต้การเสื่อมถอยของพระพุทธศาสนา เพราะการปกครองของกษัตริย์มัชปาหิต พุทธศาสนิกชนชาวอินโดนีเซีย ได้ใช้ความเสียสละเป็นอย่างสูงนะครับ เพื่อพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนามิให้เสื่อมหายหรือสูญสิ้นไปจากแผ่นดินที่พระพุทธศาสนาเคยรุ่งเรืองในนามอาณาจักรศรีวิชัย ปัจจุบันจึงยังคงมีชาวอินโดนีเซียที่ยังศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา อย่างมั่นคงอยู่บ้าง ใน เกาะชวา เกาะสุมาตรา และเกาะบาหลีนะครับ ก็ทีมงานของเราก็อ่านกันเลยนะเพราะผมไม่อยากอ่านนะผมขี้เกียจนะครับ <laughs> เราเล่นครับเราก็จะอ่านทีมงานกันนะครับก็คือกลุ่มนั่นแหละที่ผมทำนะ กลุ่มนะครับอันคนแรกครับเด็กหญิงกมลวรรณบัวราชม 2/2 เลขที่11นะครับคนต่อมาเด็กหญิงกัลยาเพ่งจันดีม 2/2 เลขที่15คนต่อมาเด็กหญิงทิตาลีลือหารม 2/2 เลขที่21ต่อมาเด็กชายวัชรากรภูดวงจิตคนเดียวในกลุ่มที่เป็นผู้ชายครับผู้ชายแท้นะไม่ใช่ตุ๊ด คือผมโดนจับมาอยู่แหละผมก็เลยเนี่ย ดวงจิตชั้นม 2/2 เลขที่29ต่อมาครับเด็กหญิงนภัสสรเทพอาสาม 2/2 นะครับเลขที่35ต่อมาเด็กหญิงวรรัตน์แพรบำรุงม 2/2 เลขที่46ต่อมาครับเด็กหญิง สุภรดาซ่อง สร่อง จะรุงมึงอ่านยากจังวะม 2/2 เลขที่47นะครับว่าถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขอประทานอภัยด้วยสำหรับเจ้าของชื่อนะสำหรับผมชื่อผมอ่านถูกอยู่แล้ว นะครับก็ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ คือถ้าใครอยาก Subscribe อยากกดไลค์ก็กดเลย แนะนำกดเลย นะครับกดเลยแนะนำเลยแล้วก็สวีดัสสวัสดี หนึ่งนะครับ ก็ขอพูดอย่างนึงนะ ก็บาหลีนะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งสำหรับ ประเทศอินโดนีเซียแล้วก็กาแฟเขาก็มีหลากหลายรสชาตินะครับ โปรโมทเหรอประเทศไทยทำไมกูไม่โปรโมทบ้างวะไม่ได้ประเทศไทยครับมันได้ประเทศอินโดนีเซียผมโปรโมทเขาครับ คือเห็นเขาสวยนี่แหละ <laughs> บ๊ายบาย